ครีมนวดผมที่หมดอายุแล้วอย่าเพิ่งทิ้งยังมีประโยชน์อีกมากมาย 1. เช็ดรองเท้าหนังด้วยครีมนวดและแว็กให้ทั่วสดใสเหมือนใหม่ส่วนบนของรองเท้าจะสะอาดและไม่เปื้อนฝุ่นง่าย 2. ฉีดสเปรย์ครีมนวดน้ำยาซักผ้าและน้ำบนเสื้อผ้าหลังจากการอบแห้งคุณไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้าสถิตอีกต่อไป 3. ครีมนวดผมผสมผงซักฟอกและน้ำจุ่มผ้าลงในน้ำยาแล้วเช็ดออกการเช็ดทำความสะอาดยังช่วยบำรุงอีกด้วย 4. ผสมครีมนวดผมน้ำยาล้างจานและน้ำฉีดลงบนคราบน้ำมันในห้องครัวค่อยๆเช็ดก็จะสะอาดเหมือนใหม่ทันที 5. ฉีดครีมนวดผมผสมสไปซ์บนกระจกกระจกมีความสดใสและไม่เกิดฝ้าอีก 6. ครีมนวดผมผสมยาสีฟันและน้ำฉีดลงบนรอยขีดเขียนของเด็กๆบนผนังแค่เช็ดก็สะอาดทันที 7. เติมเบกกิ้งโซดาและครีมนวดผมลงในน้ำแล้วผสมให้เข้ากันใช้เช็ดเฟอร์นิเจอร์ไม้ไม่ให้มีฝุ่นนานครึ่งเดือน